แน่นอนครับ ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สี่ร้อย คำ ราว สิบแปด นาทีเมื่อใส่เสียงและภาพ สำหรับช่อง Auto Verse Daily เกี่ยวกับรถยนต์ SUV ปี สองพันยี่สิบหก โดยใช้ภาษาแบบ Thailand Language ภาษาสไตล์ไทยสำหรับ YouTube ขีดขีดขีด ปี สองพันยี่สิบหก คือยุคทองของรถ SUV อย่างแท้จริงหลายค่ายรถต่างเปิดตัวรุ่นใหม่ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย การออกแบบโดดเด่นและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและสายลุย เริ่มกันที่ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ที่พลิกโฉมใหม่หมดภายนอกดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตกว่าเดิมพร้อมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ล้ำสมัยด้านในมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วระบบ Toyota Smart Connect และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี ใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ต่อด้วย Ford Everest สองพันยี่สิบหก ที่คราวนี้เน้นความดุดันและหรูหราในคันเดียว เครื่องยนต์ใหม่ EcoBlue Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน และระบบจอดอัตโนมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยแม้แต่น้อย ส่วนค่ายจีนก็ไม่น้อยหน้า เอ็ม จี อาร์ เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ Driving Assist ขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติพร้อมห้องโดยสาร เจ็ด ที่นั่งที่กว้างที่สุดในเซกเมนต์ มีโหมดนวดไฟฟ้าทุกเบาะหลังและระบบกลิ่นหอมในรถแบบ Smart Aroma ในฝั่งของ อี วี SUV ก็มี Hyundai Ioniq X SUV สองพันยี่สิบหก ที่วิ่งได้ใกล้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับชาร์จเร็วเพียง สิบแปด นาทีจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบ Smart Pet Mode สำหรับคนรักสัตว์เลี้ยง และแน่นอนตลาด SUV ปี สองพันยี่สิบหก กำลังแข่งขันกันเดือดค่ายไทยเองอย่าง VinFast Thailand ก็เตรียมส่งโมเดล SUV ไฟฟ้าใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีจากเวียดนามและญี่ปุ่นร่วมกัน ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก SUV ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์แต่รวมถึงเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความยั่งยืน SUV สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือไลฟ์สไตล์ที่ล้ำหน้าเกินยุค ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชั่นยาวกว่า แปดร้อย คำหรือเน้นเฉพาะบางแบรนด์แจ้งได้เลยครับ